ไอ้ขี้เหร่ไอ้คนกวาดขยะ ทำมาเป็นช่วยน้องฉัน หวังจะเอาค่าตอบแทนจากน้องฉันละสิ ไม่มีทางหรอก ฉันไม่ให้แกหรอก ฉันไม่ได้โง่ ฉันฉลาดกว่าแกตั้งเยอะ สกปรก จะไปไหนก็ไป ไอ้ขี้เหร่
น้องครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมถึงมานั่งตรงนี้
คือเมื่อกี้หนูเดินมาดีๆอะค่ะแต่ว่าอยู่ดีๆก็หน้ามืดไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไหวหรือเปล่าครับ
ไม่ไหวค่ะพี่
เฮ้ยไอเพลงแกเป็นไรปะวะเพื่อนทำไมมานั่งตรงนี้อ่ะ
ฉันหน้ามืดว่ะแก
ลุกไหวไหมเนี่ย
อืมน้องสองคนรู้จักกันเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่นี่เพื่อนหนูเอง
งั้นดีเลยครับ ว่าแต่บ้านน้องเขาอยู่ไหนครับ เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้าน
อยู่ตรงนี้อะค่ะพี่รบกวนด้วยนะคะ
ได้ครับ ไป
อ้าวคะแนน เพลงเป็นอะไรมาเหรอลูกทำไมสลืมสลือมาอย่างนี้ล่ะ เพลงเป็นอะไรลูก เมื่อเช้ายังดีๆอยู่นี่นาคะแนน
คือ หนูเห็นเพลงเป็นลมอยู่ตรงหน้ากำแพงหมู่บ้านนะคะป้าพรแล้วพี่คนกวาดขยะคนนี้เขาก็มาช่วยเอาไว้
อืมขอบคุณนะคะคุณ
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจช่วย
ขอบคุณมันทำไมเนี่ย มิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ สร้างเรื่องขึ้นมาจะมาหลอกเอาเงินทำเป็นช่วยน้องฉัน ดูจากสภาพและ เหม็นสกปรก
ใจเย็นๆสิโบ เขาอาจจะไม่เป็นอย่างที่หนูคิดก็ได้นะ เขาอุตส่าห์ช่วยน้องเราไว้
จะให้ใจเย็นแน่ละแม่ ดูสิคนสมัยเนี้ยรู้หน้าไม่รู้ใจมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูสิ สภาพสกปรก
ใจเย็นนะพี่โบ เขามาช่วยไว้จริงๆ หนูก็เห็น
อุ้ยพี่ไม่เชื่อหรอกเข้าบ้านไปเลย ดูจากสภาพแล้วเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป นี่ ไอ้ขี้เหร่ ดั้งก็แหมบแหมคิดเหรอว่าจะมาหลอกน้องฉันทำเป็นมาช่วยจะหลอกเอาเงินละสิไม่ดูสารรูป
ผมไม่ได้มาหลอก แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะหลอกใคร ผมมาช่วยน้องคุณไว้จริงๆ
หรอไอ้ขี้เหร่หืม จะไปไหนก็ไปเลยไปเสนียดบ้านฉันดูสิ กางเกงก็ขาด เกงในขาดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปไปไหนก็ไปเหม็น สกปรก ไป แม่
จ๋าลูก
น้องเพลงกับน้องคะแนนเนี่ยยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ วัยรุ่นก็อย่างนี้แหละลูก แม่ก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน กว่าจะออกจากบ้านได้ ต้องสวย ไม่สวยออกบ้านไม่ได้
มาแล้วจ้าพี่สาวคนสวย
โอ้โหพวกเธอสองคนกว่าจะมาได้ อื้อหือแต่งตัวจะสวยกันไปไหนเนี่ยสวยเกินพี่ละมั้ง
แหมมันก็ต้องนิดนึงจะไปห้างทั้งทีอ่ะไม่สวยหนุ่มๆก็ไม่มองสิ
แหมลูก เบาได้เบานะลูก มันจะสวยเกินหน้าเกินตาแม่
อืมป้าพรจะเบาได้ยังไงล่ะคะเนี่ยหนูอะอุตส่าห์ไปเลือกลิปสีนี้มาเลยนะปากไม่แดงไม่มีแรงเดินค่ะ
จ้า ไปได้กันหรือยังล่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาหาพวกเราถึงบ้าน มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีบ้านหลังนี้ค้างค่าเช่ามาห้างวดแล้วนะครับ ทางเราจำเป็นต้องยึดนะครับ
ขอโทษนะคะคุณ คุณเข้าบ้านผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ ถูกแล้วครับ บ้านหลังนี้แหละครับ
โบ แม่เอาเงินให้ลูกไปจ่ายค่าบ้านทุกเดือน หนูไม่ไปจ่ายเขาเหรอลูก
ไม่ได้เอาไปจ่ายค่ะแม่ พอดีหนูหลงผู้ชาย หนูเลยเอาเงินไปให้ผู้ชายหมด หนูเลยไม่ได้มีเงินมาจ่ายค่าบ้านเขา
โบ ทำไมทำแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่าลูกเอาเงินไปให้นิโก
ใช่ค่ะแม่ นิโกนั่นแหละ ก็หนูรักเขาหลงเขา เขาทำให้หนูจุก แม่จะให้หนูทำยังไงอะคะ
โบนะโบ ทำไมชอบแต่เรื่องแบบนี้
โทษค่ะแม่ วันหลังหนูจะไม่เป็นคนแบบนี้อีกแล้ว พี่ขอโทษนะเพลง
โหพี่โบแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะพี่ก็บ้าแต่ผู้ชายอ่ะ
เอาอย่างนี้ครับ ไม่ต้องทะเลาะกัน ถ้าพวกคุณไม่มีเงินจ่ายในวันนี้ ก็เตรียมย้ายของออกได้เลยครับ
ใจเย็นนะคะพี่ เห็นแก่ป้าหนูเถอะค่ะ
ใช่ค่ะพี่ใจเย็นนะคะเดี๋ยวหนูก็ต้องเรียนที่นี่ด้วยพี่อย่ายึดบ้านหนูเลยนะคะ
คุณคะ ให้โอกาสพวกเราได้อยู่บ้านนี้อีกสักครั้งนะคะ นะคะคุณ
ไม่ได้หรอกครับ มันเป็นกฎระเบียบของหมู่บ้าน ถ้าพวกคุณไม่มีจ่าย พวกคุณก็ต้องย้ายออกไป
ขอโอกาสให้พวกเราหน่อยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะหาเงินมาให้นะคะ อย่าให้เราออกจากบ้านไปเลยนะคะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน คุณลองคุยกับเจ้าของโครงการดู เผื่อเขาจะให้โอกาสพวกคุณ
ไหนล่ะคะเจ้าของบ้าน
ก็เห็นว่าเขาจะเข้ามาในโครงการวันนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในเวลาไหน นั่นไง เจ้าของโครงการมาพอดีเลย พูดยังไม่ทันขาดคำ
คนเนี้ยเหรอ เป็นเจ้าของโครงการ วันก่อนฉันเห็นเขากวาดขยะอยู่ไม่ใช่เหรอ เธอมั่วหรือเปล่า
ไม่มั่วหรอกครับ ผมนี่แหละเจ้าของโครงการ ผมรับช่วงต่อจากเจ้าคุณพ่อผม
อ้าว วันนั้นฉันเห็นเธอกวาดขยะอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ วันนั้นผมว่างครับ ไม่มีอะไรทำ ผมเลยไปเก็บกวาดขยะ ใส่ชุดเก่าๆไป ก็ไม่เห็นแปลกนี่ครับ
อย่าเพิ่งไล่พวกเราออกเลยนะคะ ขอให้พวกเราอยู่บ้านหลังนี้ต่อนะคะ นะคะ
พี่คะ พี่ช่วยหนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วที่พี่ช่วยหนู นะคะพี่
ไม่ได้หรอกครับคุณ มันเป็นกฎระเบียบของหมู่บ้าน เราก็ต้องทำตามกฎนะครับ
ผมก็ไม่ใช่คนใจดำอะไร เอาเป็นว่า ถ้าพวกคุณมีเงินแล้ว ค่อยผ่อนจ่ายผมก็ได้
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะ คุณอย่าโกรธฉันเลย วันก่อนน่ะ ฉันเห็นคุณเอาน้องฉันมาส่ง ฉันก็นึกว่าคุณเป็นมิจฉาชีพ เห็นคุณแต่งตัวไม่ดี ฉันก็กลัว คุณจะมาหลอกน้องฉันอะไรอย่างนี้ แต่ปากฉันเนี่ยมันไม่ดีเอง คุณอย่าว่าฉันเลยนะ ฉันขอโทษล่ะ ให้อภัยฉันเถอะ
ผมไม่โกรธคุณหรอกครับ วันนั้นน่ะ ผมช่วยน้องคุณจริงๆ และก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนด้วย ถึงผมจะแต่งตัวเก่าๆ เก็บขยะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนเลวเสมอไป ผมอยากจะบอกคุณนะ บางคนที่เขามี เขาก็อาจจะไม่อยากโอ้อวดก็ได้ ผมว่าคุณเลิกคิดดูถูกคนแบบนั้นเถอะครับ
วันหลังฉันจะไม่พูดแบบนี้อีกแล้ว ปากฉันเนี่ยใช้ไม่ได้เลย ขอโทษนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่ให้ฉันอยู่ต่อ